นี้ก็มาสอนแบบร่างเงาออกจากร่าง ตอนแรกก็เลือกรูปมาสองรูป แล้วก็เพิ่มเสียงได้เลย
กันนะนั่งใส่ตัวนี้กันนะ นั่งนั่งจำมันใส่ใจเลย
แล้วก็
ตัวนี้กันนะเหลือ
เพิ่มเสียง อันนี้ผมจะเลื่อนไปที่หก อาจจะมีเสียงฝนตกนิดนึงนะ แล้วก็เลื่อนอันนี้ให้มันสุดขอบเพลง ต่อไปให้เราคัดลอก กดคัดลอก และกดภาพซ้อน และเลื่อนมาให้ตรงกับอันแรก แล้วก็กดแบ่งฉาก แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ซูม ซูม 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 ใครจะทำซูมตรงไหนก็ได้ นะ โอเค เมื่อเราทำเสร็จให้เลื่อนมาตรงกลางของคลิป แล้วก็กดกราฟ กด
แดงลงบนแก้ม
เข้าเข้าช้าช้า ความทึบแสงให้เลื่อนเป็นห้าสิบ ต่อไปแอนิเมชันออก แล้วก็เลื่อนหาย เลื่อนให้สุดแถบเลย มันก็จะเป็นแบบนี้
ที่หวังดังนางฟ้านางสวรรค์คิดว่าคงได้แค่ฝันแต่วันนี้มันกลับกันเพราะว่ามองกลับหลังหันมองตัวเองในกระจกเพราะว่าจะแอบปังปกปิดปากแดงปกสีแดงลงบนแก้มเปิดปากชา
โอเคนะ บ๊ายบาย